ในตัวละครของเกม Street Fighter มีนักมวยไทยอยู่คนหนึ่งก็คือสกัดไทยแลนด์เป็นคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เนื่องจากว่าเจ้าของค่ายเกมก็ไม่เคยออกมาบอกพี่สกัดเองซึ่งเป็นเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เคยบอกเหมือนกันว่าเขาได้รับการติดต่อทาบทามเอา character ไปใส่ไว้ตรงนั้น
มวยไทยสแตนด์สังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทย โดยเอก ชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
สวัสดีครับนี่คือมวยไทยสแตนนะครับสังเวียนแห่งนี้จะทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยมากยิ่งขึ้นอยู่กับผมเอก ชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับวันนี้ขออนุญาตนะครับเอาใจวัยรุ่นในยุคเดียวกันหน่อยใครเป็นวัยรุ่นใครเป็นเด็กในยุค เก้าสิบ บ้างยกมือขึ้นครับ <laughs> โดยเฉพาะผมนะครับพศเกิด หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ซึ่งจะพ้องกับเรื่องราววันนี้ที่จะเล่าสู่กันฟังครับผมจะพูดถึงเรื่องราวของเด็กยุคนั้นผมเชื่อว่าแล้วก็เด็กยุคหลังๆด้วยไม่มีใครไม่เคยเล่นเกม Street Fighter น้อยคนมากผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนในวัยนั้นในยุคนั้นเนี่ยเคยผ่านเกม Street Fighter มานะครับแล้วถามว่าเกม Street Fighter มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวของมวยไทยสแตน เกี่ยวสิครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยในตัวละครของเกมมีนักมวยไทยอยู่คนหนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักแล้วแหละนะครับก็คือสกัดไทยแลนด์หรือว่าสกัดพรทวีหรือว่าสกัดเพชรยินดีเป็นตัวละครในเกมใช่หรือไม่เพราะว่ายังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับเนื่องจากว่าเจ้าของค่ายเกมก็ไม่เคยออกมาบอกว่านี่เป็นตัวละครที่ล้อมาจากสกัดเพชรยินดีหรือว่าสกัดพรทวีแล้วพี่สกัดเองซึ่งเป็นเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เคยบอกเหมือนกันว่าเขาได้รับการติดต่อทาบทามเอา character ไปใส่ไว้ตรงนั้นไม่เคยได้รับการติดต่อไม่เคยได้รับค่าลิขสิทธิ์แล้วสุดท้ายวันนี้ก็ยังเป็นคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้ามองจากภาพจากสายตาเนี่ยคือใช่นะแล้วก็มีอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับที่ย้อนแย้งกันเพราะมีคนบอกว่าตัวละครสกัดไทยแลนด์ใน Street Fighter เนี่ยคือคนคนนี้มากกว่าอ่ะผมย้อนไทม์ไลน์กลับไปหน่อยนะครับสกัดไทยแลนด์ในตัวละครของ Street Fighter หรือว่าสกัดเพชรยินดีเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือไม่ผมมองว่าก็ส่วนหนึ่งมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าเส้นเรื่องการเดินทางชีวิตการเป็นพ่อค้ากำปั้นของสกัดพรทวี เคยไปโด่งดังที่ประเทศญี่ปุ่นชกคิกบ็อกซิ่งเกือบสามร้อยไฟต์แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ สกัดพรทวีเนี่ยมีชื่อจริงว่าวิรุณผลพิมายครับเป็นนักมวยลูกหลานย่าโมโคราชนะครับถิ่นฐานกำเนิดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการหมัดมวยตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ ก็ตะเวนชกตามต่างจังหวัดเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวกระดูกมวยนะครับเป็นนักมวยที่เชื้อสายดีนะเลือดเนื้อเชื้อไขดีครับเพราะว่ามีศักดิ์เป็นหลานของสุขปราสาทหินพิมายตำนานนักชกมวยไทยครับจากนั้นนะครับพอเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มที่จะมาอยู่ค่ายใหญ่ที่จังหวัดนนทบุรีก็คือค่ายมวยพรทวีตอนอายุ สิบหก ปีครับแล้วก็ฉายแววโดดเด่นนะครับเป็นนักชกที่ฝีมือดีโดยเฉพาะในรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยหาตัวจับยากมากนะครับแล้วก็เคยก้าวไปถึงการเป็นแชมป์เวทีมวยมาตรฐานอย่างราชดำเนินสไตล์การชกติดตาครับผมเชื่อว่าแฟนมวยในยุคนั้นจำได้เป็นอย่างดีครับเพราะมีสไตล์การชกที่รวดเร็วว่องไวและมีพลังกำปั้นเนี่ยหนักหน่วงมากๆด้วยความที่มีพลังกำปั้นหนักหน่วงนะครับทำให้ชนะคู่ชกแบบน็อกเอาท์ไฟแล้วไฟเล่าจนได้รับฉายาได้รับการขนานนามให้เป็นราชาน็อกเร็วครับเคยน็อกคู่ชกเร็วที่สุดเลยนะใช้เวลาเพียงสี่วินาทีครับ มวยไทยนี่ชกกันยกละสามนาทีนะนะครับห้ายกแต่นี่ใช้เวลาเพียงสี่วินาที ของยกแรกเท่านั้นครับพอหลังจากนั้นนะครับในเส้นทางของมวยไทยนี่สกัดเริ่มจะหาคู่ชกยากแล้วนะครับเพราะว่าฝีมือนี่ โดดเด่นแล้วก็หาคู่ต่อกรยากทำให้เจ้าตัวนี่เบนเข็มด้วยความที่มีพลังกำปั้นที่หนักหน่วงก็เบนเข็มมาต่อยมวยสากลอาชีพเพราะว่าต้องใช้สเต็ปขาและเรื่องราวของกำปั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะก็เป็นการผันตัวมานะครับผันตัวมาชกได้เพียงแค่สองไฟต์ก็ได้โอกาสขึ้นไปชิงแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวทชกกับวินเฟรโดโกเมสเป็นยอดมวยชาวเปอร์โตริโกนะครับรายนี้ก็ไม่ธรรมดาเจ้าของฉายาราชาน็อกเอาท์อืมเอาสิราชาน็อกเร็ว เจอกับราชาน็อกเอาท์เอ่อนักสู้ชาวเปอร์โตริโกเนี่ยที่ว่าฉายาราชาน็อกเอาท์สถิติการชกของแกไม่ธรรมดานะครับสามสิบสองไฟต์น็อกคู่ชกถึงสามสิบเอ็ดครั้งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งไฟต์โอ้โหเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยที่น็อกเอาท์ไฟต์ชิงแชมป์โลกครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านเกิดที่นครราชสีมานะครับแล้วก็โอ้โหเชื่อว่าตอนนั้นนี่แฟนๆหมัดแฟนมวยทั้งเจ้าถิ่นลูกหลานย่าโมโคราชรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงที่อยู่ต่างจังหวัดออกไปเนี่ยเดินทางมาเพื่อจะชมการชกของสกัดพรทวีในไฟต์ชิงแชมป์โลกซึ่งสำคัญมากๆโอ้โหแฟนมวยแห่แหนเข้ามาจน นั่งร้านนะครับอัฒจันทร์ชั่วคราวตรงนั้นน่ะถล่มลงมา พอถล่มลงมาเสร็จทำให้การชกเนี่ยถูกเลื่อนออกไป ค่อนข้างจะ สักระยะหนึ่งก็หลายหลายชั่วโมงอยู่นะครับแล้วก็ทำให้พอเกมการชกกลับมาชกได้ปกติสุดท้ายเกมการชกในไฟท์นั้นนะครับจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของสกัดพรทวีในท่ามกลางความเสียดายของแฟนมวยที่มาเชียร์กันแน่นขนาดเวทีครับหลังจากนั้นครับก็ comeback กลับมาชกมวยไทยอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ย้ายจากค่ายพรทวีนะครับไปอยู่ค่ายมวยเพชรยินดีการกลับมาชกมวยไทยอีกครั้งหนึ่งออกสตาร์ทไม่สวยเลยครับแปดไฟต์แรกแพ้รวดแต่หลังจากนั้นนะครับก็สามารถคืนฟอร์มเก่งแล้วก็ชนะในเก้าไฟต์หลังติดต่อกันชกไปชกมาครับเจอปัญหาเดิมอีกแล้วครับโอ้โหในรุ่นเดียวกันในเวทเดียวกันในพิกัดเดียวกันเนี่ยไม่มีตัวต่อยหาตัวชกยากครับต้องขยับเวทไปชกที่รุ่นที่ใหญ่ขึ้นบ้างรุ่นที่บีบกระเพาะเล็กลงมาบ้างจนไม่ไหวสุดท้ายก็อำลาสังเวียนไป เพราะว่าด้วยปัญหาเดิมก็คือหาคู่ชกไม่ได้นะครับพอจากมวยไทยในการ comeback กลับมาอีกรอบนะครับก็อำลาสังเวียนไปในวัย ยี่สิบแปด ปีครับก็ไปชกคิกบ็อกซิ่งแล้วก็เป็นครูมวยอยู่บ้างที่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียรวมไปถึงที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นนี่ต้องโฟกัสลงไปเลยนะครับเพราะว่าไปใช้ชีวิตอยู่เยอะกว่าที่ออสเตรเลียนะครับไปเป็นทั้งครูมวยอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ชกคิกบ็อกซิ่งเนี่ยสร้างชื่อเสียงกว่าสามร้อยไฟท์ครับ ด้วยเอกลักษณ์นะครับของสกัดพรทวีหรือว่าเพชรยินดีเนี่ยทำให้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยทั่วโลกและก็แฟนมวยที่ประเทศญี่ปุ่นทั้งเอกลักษณ์ของท่าไหว้ครูร่ายรำมวยไทยที่สวยงามทั้งสไตล์การชกที่รวดเร็วดุดันรุนแรงและก็มีหมัดอัปเปอร์คัตที่เป็นจุดขายหลังจากนั้นก็ได้ผันตัวไปเป็นเทรนเนอร์ฝึกสอนนักมวยญี่ปุ่นหลังจากเลิกชกคิกบ็อกซิ่งแล้วนะครับในช่วงเวลาเดียวกันครับประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับทางค่ายเกม Capcom เนี่ยได้ทำการเปิดตัวเกมต่อสู้ Street Fighter ออกมาต่อสาธารณชนครั้งแรกนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นมีตัวละครที่ชื่อว่าสกัดไทยแลนด์สกัดไทยแลนด์นะครับถ้าพูดถึงเล่าเรื่องที่มาที่ไปของตัวละครตัวนี้ในเกม Street Fighter แล้วเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงครับรูปร่างสูงใหญ่มีส่วนสูงถึงสองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรครับโอ้โหผมสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเองนี่สองร้อยยี่สิบห้าครับใหญ่มากๆน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับ แหมตอนมวยไทยนี่แกชกแบนตัมนะแต่ว่าตัวในเกมนี่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับเท่ากับโอ้โห สองสามร้อยปอนด์นะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยสกัดเป็นตัวละครที่มีภูมิหลังมาจากประเทศไทยครับแล้วก็ได้เรียนรู้วิชามวยไทยเวลาต่อมาเขาก็กลายเป็นนักมวยไทยที่เก่งที่สุดจนได้รับการขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิแห่งมวยไทยแม้ว่าในตัวละครในเกมต้องสูญเสียดวงตาข้างหนึ่งการสูญเสียดวงตานะครับเรื่องราวการต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างไฟท์ที่เจอกับ โงฮิบิกิ แต่ในไฟท์นั้นเขาเล่นงานจนคู่ต่อสู้เนี่ยถึงแก่ความตาย แต่ตัวเองก็ต้องสูญเสียดวงตานะครับ สร้างความแค้นให้กับลูกชายของคู่ต่อสู้ ซึ่งชื่อว่าแดนเป็นอย่างมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแดนก็หวังที่จะล้างแค้นแทนคุณพ่อ โดยใน Street Fighter ภาคแรกครับ SAGAT ได้ร่วมแข่งขัน World Warrior Tournament ครั้งที่หนึ่ง ไปดวลกับริว ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้ SAGAT เล่นงานริวจนล้มลงไป แต่ด้วยน้ำใจนักกีฬาครับ เขาจึงเดินเข้าไปช่วยริว แต่สุดท้ายเขากลับโดนริวซึ่งถูกด้านมืดเนี่ยครอบงำอยู่นะครับใช้ท่าโชยูเคนจนกลายเป็นแผลยาวลึกที่หน้าอกของ SAGAT ทำให้ริวเนี่ยพลิกสถานการณ์กลับมาชนะ พร้อมกับฝากรอยแค้นให้กับ SAGAT จากนั้น SAGAT ก็ตามแก้แค้นริวครับ และก็เป็นฝ่ายชนะได้ทุกครั้ง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าที่ตัวเองเป็นฝ่ายชนะและสามารถแก้แค้นริวได้ เพราะว่าริวเนี่ยอ่อนข้อให้หลังจากนั้น SAGAT ได้เข้ามาเป็นสมาชิกหลักขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ หรือว่าชาโดจู ที่มีหัวหน้าใหญ่คือเวก้าครับ แล้วก็หลังจากนั้น SAGAT ก็ยังหวังที่จะตามล่าตัวริวเพื่อแก้แค้นอีกครับ SAGAT ได้พัฒนาท่า Tiger Blow มาเป็น Tiger Uppercut จนได้มาพบกับแดน ซึ่งเป็นลูกชายของโงฮิบิกินะครับ ที่เขาฆ่าตายไปแล้วลูกจะมาตามล้างแค้นกับเขานะครับในการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ย SAGAT ได้ยอมแพ้ให้กับแดนครับ เพื่อให้เขาได้แก้แค้นแทนพ่อของตัวเอง และตอนนี้เองครับทำให้เขาเริ่มจะเข้าใจเหตุผลที่ริวเนี่ยยอมอ่อนข้อให้เขา ส่วนในเกมเนี่ย SAGAT เป็นตัวบอสของภาคแรกครับ จากนั้นตัวละครตัวนี้ก็ได้รับการพัฒนารูปลักษณ์รวมถึงท่วงท่าจนถึงภาคในปี สองพันสิบแปด นั่นก็ทำให้ SAGAT เนี่ยกลายเป็นตัวละครที่คอเกม Street Fighter คุ้นเคยเป็นอย่างดีและต่อมาครับเมื่อ Street Fighter ได้สร้างเป็นภาพยนตร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ตัวละครของ SAGAT ก็ได้ถูกนำไปอยู่ในบนจอฟิล์มด้วย โดยได้เวสสตูดิโอนะครับนักแสดงชาวอเมริกันเนี่ยมารับบทบาทดังกล่าว ส่วนเรื่องราวที่ยังถกเถียงกันทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ แม้ว่าสกัดพรทวีตอนชกที่ประเทศไทยไม่เคยจะมีผ้าปิดตาก็ตาม แต่ว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับเขานะ ช่วงหนึ่งที่พี่สกัดเนี่ยไปชกที่อเมริกาตอนนั้นเนี่ยสายตาเสียต้องผ่าตัดนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มที่ตาก็เคยใช้ผ้าคาดอย่างนี้เหมือนกัน ซึ่งไปไปพ้องกับตัวละครที่อยู่ในในเกม Street Fighter เขาก็ยังมองว่าเอ้ยอาจจะเป็นเขาได้ แล้วก็ character ต่างๆ บางส่วนเนี่ยมันพ้องกัน สุดท้ายท้ายสุดก็มีความคิดหนึ่งว่าอยากจะฟ้องไปยังบริษัทเกมว่าเอา character และเอาตัวตนของเขาไปสร้างในเกมโดยที่ละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลของตัวเขานะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้สั่งฟ้องครับ เพราะว่าไม่รู้จะเอาสตุ้งสตังหรือว่าจะไปหาทนายจากที่ไหน ตอนที่ตอนนั้นที่ตัวเองยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น พอตัดสินใจไม่ฟ้องร้องนะครับทำให้เรื่องราวตอนนี้ก็ยังยังหาคำตอบไม่ได้ ถ้าตอนนั้นฟ้องร้องเนี่ยแล้วถ้าชนะคดีขึ้นมานะครับ มูลค่ามหาศาลเลยนะครับ ถ้าฟ้องร้องชนะคดีร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ลองคูณดูว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยกี่บาท แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดตอนนี้ทางบริษัทเกมก็ยังไม่มีใครพูดถึงอยู่ดีว่าสกัดไทยแลนด์ตัวละครใน Street Fighter ก็คือนักมวยที่ชื่อสกัดพรทวีหรือเพชรยินดีครับ เรื่องนี้ก็ยังคลุมเครือต่อไป แต่มีข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมาก มีคนที่มองแย้งขึ้นมาว่าตัวละครสกัดไทยแลนด์เนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรบัน จากการ์ตูนเรื่องคาราเต้บากะอิชิได เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่หัวโล้น ร่างกายสูงใหญ่ เก่งเรื่องมวยไทยแถมยังปิดตาข้างเดียว เหมือนกับสกัดไม่มีผิดครับ จึงดูสมเหตุสมผลมากกว่าสกัดเพชรยินดีครับ ที่ในเวลานั้นเนี่ยตอนที่ไปชกญี่ปุ่นไม่ได้หัวโล้น แล้วก็ไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่เหมือนตัวละคร แล้วก็ในช่วงเวลาที่สกัดโด่งดังที่ประเทศญี่ปุ่นที่ยังเป็นนักสู้อยู่ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันมากที่เกม Street Fighter คลอดออกมาวางจำหน่าย แล้วก็เปิดตัวให้แก่สาธารณชนตอนนั้น ซึ่งยังมองว่าถ้าล้อมาจากสกัดจริงเนี่ย แล้วกับการ timing ที่เปิดตัวตอนนั้นน่ะ เวลามันใกล้กันมาก จนมันจะมีเวลาผลิตหรอ จะมีเวลาล้อมาหรอ น่าจะเป็นฐานข้อมูลที่ มันมันตั้งก่อนหน้านั้นแล้วหรือเปล่า นี่คือข้อสันนิษฐานที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าอะไรก็สุดแล้วแต่ ถ้ามองในมุมดีนะครับ ผมว่ายังมีเหตุผลที่ดีอยู่มากมายนะครับ เพราะหลายคนเองก็คิดไปแล้วว่าสกัดไทยแลนด์ในตัวละครเกมของ Street Fighter เนี่ยก็คือสกัดเพชรยินดีหรือสกัดพรทวีครับ ทำให้สิ่งที่มันโดนถ่ายทอดออกไปในเกมหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยไปทั่วโลกเนี่ยทำให้คน ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือเปล่านะครับ แต่คนก็มาตีรวมว่านี่คือสกัดเพชรยินดี คนก็มาตีรวมว่านี่คือมวยไทย นี่คือข้อดีที่โดนถ่ายทอดออกไปสู่สายตาชาวโลก สู่สายตาคนทั้งโลก ในความคลุมเครือที่หาคำตอบไม่ได้ว่าใช่หรือไม่ นี่คือเรื่องราวของสกัดพรทวีนะครับ และเรื่องราวของเกม Street Fighter และนี่คือมวยไทยสแตนครับ สังเวียนแห่งนี้จะทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ ทั้งทาง Facebook Fanpage มวยไทยสแตน และก็ทาง YouTube Channel Main Stand Thailand ผมเอก ชุมพร สุรพัฒน์จารุมณี ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ